โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod อีกแล้วครับก็ห่างหายกันไปนาน2วันเลยครับก็พักผ่อนนะครับก็งานเยอะครับเลยก็ไม่ได้เล่นเลยครับไม่มีเวลาอัพครับโอเคครับก็ นี่ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod pack นะครับ mod pack ก็คือแบบเอา mod หลายๆอันมารวมกันนะครับก็จะกลายเป็น mod pack ก็คือแบบเป็นแพ็กเกจแพ็กอะไรแบบนี้ครับ ก็ mod pack นี้มันก็จะเป็น mod pack GTA ครับก็มี map GTA มาด้วยครับโอเคครับก็นี่ครับ map GTA ก็แป๊บหนึ่งเป็นไงวะ ก็เป็นภาคไหนผมก็ไม่รู้ครับไม่เคยเล่น GTA นี่ครับก็มีสะพานรู้สึกว่าอันนี้จะเป็น map ของคอมนะครับแล้วก็มาแปลงเป็นของ MCPE นะครับเป็นของ มาแปลงเป็นของ PE ครับเลยทำให้มันกระตุกกระตุกนะครับ เลยก็แหลกๆครับเครื่องไม่แรงก็อาจจะค้างได้เลยครับเพราะว่ามันมีหลาย mod ด้วยเนาะโอเคครับก็นี่มาลองเล่นกันเลยครับ ก็ รู้สึกว่าจะมีทั้งหมดกี่ mod วะ ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจรอโหลดแป๊บนึง เสกรู้สึกนี่มีรถด้วยแป๊บนึงนี่ รถครับนี่อะไรไม่รู้ดูครับอันนี้เป็นรถ นี่ต้องดูนี้ครับนี่รถอะไรไม่รู้ครับบูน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 แป๊บนึง ต้องปรับอันนี้ว่ะนี่ ครับ แป๊บนึงเปิดเสียงก่อน สุดแล้วเนี่ยว่า นิวมีไฟด้วยครับโอ้ <laughs> มีไฟด้วยอันนี้ดูอันนี้บ้าง นี่ นี่เร็วขึ้นหน่อยครับ เหมือนเล่นจริงๆเลยนี่อันนี้ครับนี่ บังคับง่ายครับอันนี้ แอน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 เดิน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 ขึ้นเนินครับขึ้นเนินขึ้นเนิน <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ครับก็ไปลองเล่นกันได้ครับแล้วก็มีอื่นด้วยครับก็คือ money ครับนี่เป็นเงินครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเล่นยังไง หาเงินจากไหนผมก็ยังไม่รู้เลยขายของได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่เซตตรง setting reset มีด้วย Are you sure ไม่แน่ใจเว้ย โอเคครับก็เปลี่ยนคันดีกว่าเอาเปลี่ยน นี่อันนี้ดีกว่าครับวูโอ้ เอาติด มันแรงครับรถแรงบูนโอเคพอครับใครเครื่องไม่แรงนะครับค้างได้เลยครับ นี่แล้วก็มีมอดแผนที่ด้วยครับเหมือนในเกมครับก็จะมีแผนที่ใช่ไหมล่ะ ไฟครับอ๋อมันแรงมาก บอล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 ออนออนอ่าน โอเคครับเรามาเล่นรถนานละออกไงวะนี่ครับโอ้ขนาดคนยังมีไฟ โอ้คนไฟลุกครับว้า <laughs> ดูครับมีแผนที่ด้วยครับเนี่ย คำว่ามันนี่มันบังไว้ฮะเนี่ยมีแผนที่ด้วยเนี่ยจะเป็นแผนที่ของแมปนี้ครับนี่ เนี่ยมันก็จะบอกว่าตรงไหนมีทรงมีสัตว์อะไรแบบนี้ครับนี่ตรงนี้มีวัวมันก็จะเป็นจุดสีเขียวครับ สรุปมันเสียงอะไรกันแน่ว่าวัวเนี่ย อ๋อ รู้สึกว่าฆ่าสัตว์จะได้เงินนะครับน่าจะนะแป๊บนึงเดี๋ยว ลองดูใหม่ครับเมื่อกี้มันมีอะไรเป็นรูปเงินขึ้นมา แป๊บนึงนะครับ ค่า ได้0 บาทฮะ เพื่อ โอเคครับก็อาจจะค่ามอนอาจจะได้เงินก็ได้ครับผมก็ไม่แน่ใจครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะสอนลงครับก็นี่ครับ แป๊บหนึ่ง โอเค <laughs> ขนาดเครื่องผมยังค้างอ่ะ โอ้ย โอเคครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับก็วิธีลงครับก็นี่ครับให้ นี่ครับเข้า ES File Explorer ครับ แล้วก็ มาแตกไฟล์ครับนี่ตอนแรกนี่จะยังไม่มีนี้ครับนี่ให้แตกไฟล์นี้ครับเนี่ยแตกไฟล์นี้ แตกไฟล์ไปที่ครับ นี่ครับ ก็จะได้แฟ้มนี้มาครับนี่แฟ้มเนี่ยแฟ้มนี้ครับโอเคก็ให้เราลง map ก่อนก็ได้ครับนี่ลง map อันนี้ครับนี่กด Copy แล้วก็ไปวางที่ นี่ครับเกม com.mojang Minecraft World ครับนี่ที่จริงจะยังไม่มีใช่ไหมเราก็กดวางไปเลยก็ได้ครับ ผมก็เขียนทับทั้งหมดแล้วกัน โอเคครับก็ลงเรียบร้อย แล้วก็ให้เข้า Block Launcher ครับ เพื่อลง mod นะครับ ก็ให้เราลง Texture Pack ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนี่ตอนแรกจะเป็นแบบนี้ก็ให้ลงทั้งหมดนะครับ โอเค Texture Pack ก็จะมีของปืนที่จริงมีปืนด้วยนะยังไม่ได้รีวิวนี่ว่า แล้วก็มีของ รถใช่ป่ะ แล้วก็มีของอะไรวะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับไม่ทราบ ก็ลงให้หมดทุกอันนะครับอันไหนเป็น Texture Pack ครับ นี่เป็น map ไปแล้ว mini map ไม่มีโอเคครับก็Texture Pack ลงเรียบร้อยครับ ที่จริงมันมี shader ด้วยนะแต่ผมไม่ลงเพราะว่ามัน lag มากเลยครับ โอเคต่อไปก็นี่ครับกดเปิดตรง Enable Mod PE Script Support นะครับนี่ จะมีทั้งหมด8อันนะครับก็ลงให้หมดเลยครับเดี๋ยวผมจะลบก่อน แต่ลบก่อนกด import นะครับกด local storage โอเคก็ลงให้หมดเลยนะครับ ก็ลงให้หมดนี่อันนี้เป็นเงินนะครับ economy โอเค ก็ลงให้หมดครับ ก็อีกนานนะครับ mini map mod โอเค แป๊บนึงครับมันเยอะมากโอเคอันนี้เป็นปืนนะครับ ลงให้หมดนะครับนี่ ปืนอันที่2 โอเคครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอหน่อยรอหน่อย นี่เป็นรถโอ้โหรถอีก3คันชิบหาย เยอะเถอะล่ะ แป๊บหนึ่งครับ <coughs> โอ้ย ร้อน โอเค มันเยอะมากครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ก็อันสุดท้ายครับ โอเค food mod โอเคครับ ครบ8อันแล้วก็กด back ครับ กด back กด back โอเคครับ นี่ minimap นะครับ มันมีอัปเดต แต่ผมไม่อัปเดตแล้วกัน โอเค กด play ไปเลยครับ นี่ครับ เข้าครั้งแรกก็จะช้าแบบนี้แหละครับ นี่ โอเคครับ รอแสงเสริงมันอัปเดตหน่อยครับ เนี่ยที่จริงเนี่ยยังมืดอยู่เลย ยังบั๊กอยู่เลยครับ รอให้มันอัปเดตหน่อยครับ อาจจะแหลกหน่อยนะครับ โอ้โหโอ้ยมันแหลกมาก โอเค รอสักแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห เครื่องค้าง โอเคครับ นี่ อัปเดตเรียบร้อย โอเคครับ ก็ลงได้แล้วครับ โอเค ก็เล่นตามปกติครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิป อ้าว โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย